แม่ครับมีหยังจะ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาสิสนใจอยากเฮ็ดเกษตรนะครับแม่ครับ ดีจังไดครับแม่
มันก็ดีหลายอย่างอยู่
ครับ
เพราะว่าเฮาก็อยู่กับพื้นที่ของเฮาเฮาก็เฮ็ดขายเองนะ เพราะว่าแม่นั่นบ่มีพอบ้านแม่ก็เฮ็ดอยู่ซ้ำนี่ก็เฮ็ดได้
ครับ
ก็คิดว่าทุกคนก็สิเฮ็ดได้
ครับ
เพราะว่ามันเป็น งานเกษตรง่ายๆเนาะเฮ็ดกับไร่กับนานาเฮาก็ได้เฮ็ดสวนเฮาก็ได้เฮ็ดปลาเฮาก็ได้เลี้ยงจังซั่นนะ
ครับ
แม่ว่า ก็พอเฮ็ดอยู่
ครับ
จ้ะ
สุ
ถ้าถึงกับว่าเฮาบ่ได้ขายกับเขาเฮาก็ไปส่งเขาตลาดก็ได้นะ
ครับ
จ้ะ
ซุมื้อนี้มีความสุขบ่ครับแม่
จ้าแม่พอใจอยู่จังซี่ จ้ะ
พออยู่พอกิน
พออยู่พอกิน
ครับผม
ลูกจะให้ไปอยู่น้ำโคราชน้ำแม่ก็ยังบ่ไปเด้ เขาก็เฮ็ดงานเขาก็ไปอยู่เฉยๆนั่นล่ะแต่ว่าแม่ก็มักเฮ็ดเกษตร
อยู่ซื่อๆบ่ได้
<laughs> อยู่ซื่อๆบ่ได้
<laughs> ต้องมีแนวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
<laughs> จ้ามันสบายใจดี
มันเป็นครับมันเป็นความสุขเนาะครับเนาะ
จ้า
บัดนี้แม่ครับ ถ้าคนสิเฮ็ดนี่ต้องเริ่มต้นจังไดครับแม่
เฮาเริ่มต้นแรกเฮาต้องมีบ่อน้ำ จ้า
ต้องน้ำมาก่อนเลย
น้ำมาก่อนมีบ่อแล้วก็เฮาก็เฮ็ดคลองเป็นคลองเป็นสระก็ได้เฮาก็ปลูกต้นกล้วยตามคลอง
ครับ ครับ
หรือเฮาจะปลูกต้นกล้วยตามพื้นราบจังซี่เฮาก็ต้องไถกบเขาให้มันเป็น ที่สูงๆกว่าแน่ให้มันมีร่องจักหน่อย
ครับ ครับให้มันเป็นคู่ขึ้นแล้วก็มีร่อง
มันเป็นคู่ขึ้นเป็นมีร่องน้ำแล้วก็เวลาฝนมาน้ำมามันก็จะได้ผ่านเฮา
อ๋อมันจะบ่ขังมันจะบ่หงเนาะแม่เนาะ
มันจะบ่ได้ จ้ามันจะบ่ได้ขัง
อ๋อครับ นี่
อันนี้ก็มันพอแต่เฮ็ดได้ปีเดียวเนาะเริ่มปีที่แล้วนี่มันก็ได้ซ้ำนี่
ครับ ครับ
กล้วยก็เพิ่งออกหน่วยนี่ละ
ครับ รายได้นี่ก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะเฮาเอาไปขายตลาดแปรรูปเองเลย
จ้า จ้าแม่นแม่น จ้า
ขอให้ขายดิบขายดีเด้อครับแม่ครับ
จ้า
ครับ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ เฮ็ดเกษตรนะครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับแล้วก็ สามารถแปรรูปแล้วก็เอาไปขายจำหน่ายตลาดเองเลยครับทุกอย่างเฮ็ดเองนะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีแม่เพิ่นก่อน แม่ครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
แนะนำตัวนะครับแม่
แม่สมรวรรณโทจ้าซื้อเด่นแม่นิ้วเด้อ
ครับผมอยู่นี่พิกัดอยู่บ้านนี้ยังครับแม่
ไอ้นี่มันเป็นบ้านน้อยแค้นหมู่เก่าจ้ะ
ครับ
ตำบลนาสวง อำเภอเดช
อำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับเนาะ
จ้า
เป็นจังไดมาจังไดครับแม่คือได้มาเฮ็ดเกษตรเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปขายตลาดครับ
โอ้แม่กับพาลูกเฮ็ดการเกษตรทำหัวทำสวนไปนำบ้านนี้เพราะว่าลงตลาดก็อยากมีสินค้าไปเฮ็ดแปรรูปขายเป็นกับข้าว แม่ก็เลี้ยงปลานี่ล่ะปลานิ่น
อ๋อเลี้ยงเองบ่ครับนี่
จ้าเลี้ยงเอง
กลับมาแปรรูป
จ้า
โอ้
จะมาทอดปลาราดพริกแล้วก็นึ่ง
ครับ
เอาไปขายตลาดนาสวง ตลาดประชารัฐตอนเย็น
ครับ
จ้า
ขายทุกวันอยู่บ่ครับแม่
ขายทุกวันจ้า
โอ้โอ้นี่ปลาเจ้าของบ่ครับแม่
จ้า จ้าปลาเจ้าของ
คือตัวใหญ่เลยครับ เลี้ยงโดนไปไหนครับแม่นี่
ก็ มันจะเป็นออกลูกมาเป็นรุ่นนี่มันคือปลาปีที่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเฮาเลี้ยงเอาลูกมันขาย
เลี้ยงเอาลูกมัน
จ้ะเฮาก็เอาไว้มันออกแม่แพร่ลูกอยู่ในบ่อเฮาก็ไปตักเลือกเอาตัวใหญ่มันนะ
โอ้ ครับผม
จ้ะ
มันก็จะเป็นรุ่นเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
จ้ะเป็นรุ่นเรื่อยๆได้จับจ้ะ
แต่เฮาก็ได้จับทุกมื้อทุกวันเลย โอ้ เดี๋ยวสิให้อีแม่พาย่างไปเบิ่งบ่อเลี้ยงแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมหยังแหน่เนาะครับเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่ครับพื้นที่เลี้ยงนี่ ประมาณจักไร่ครับหลายปานใดครับแม่ที่เฮ็ด
โน่นนี่บ่
ครับผม
ประมาณไร่นี่ล่ะนี่
โอ้ประมาณไร่
แม่ก็ปลูกกล้วย
ครับ
ปลูกมะพร้าวผสมกันเพราะว่ากล้วยต้นกล้วยนี่มันอายุน้อย
ครับ
ถ้าพอดีมันแก่มันหรือมันต้นมันขึ้นโค่นแล้วแม่ก็จะตัดออกให้ต้นพร้าวขึ้นนั่นนะ
โอ้เป็นพี่เลี้ยงเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ เป็นกล้วยหยังแน่ล่ะครับแม่ครับ
กล้วยหอม กล้วยหอมกล้วย
กล้วยหอมทองนี่บ่ครับแม่
น้ำว้าเฮานี่ล่ะจ้าแม่น
หอมทองน้ำว้าเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้นี่บ่อนี่เลี้ยงหยังครับ
นี่จะเป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์มัน
จ้า นี่แม่พันธุ์นี่แม่พันธุ์
ครับ
เวลาเขาจะ เอาลูกหรือเอา ทำเป็น แล้วจะเอาลูกมันเขาก็ต้องจับลงบ่อ
อ๋อนี่
บ่อใหญ่นี่เป็นบ่อเพาะพันธุ์
บ่อผสมแม่นบ่ครับนี่
จ้านี่ตัวบ่อนี่ตัวผู้บ่อนี่ตัวเมีย
โอ้แยกผู้เมียไปเลย
จ้าแยกผู้เมียไว้
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ร่วมกันบ่ได้มันจะไข่ก่อนกำหนด
<laughs> มันจะไข่ถิ่มเสียดายมันเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้า บัดนี้เราต้องเอาตัวผู้ไปลงพุ่นเอาตัวแม่ไปลงพุ่นนับใส่เลย
ครับต้องอัตราเท่าใดครับแม่
เขาจะลง แม่ลงตอนที่แรกนะแม่ลง30คู่
ครับ
มันจะไข่หลายเพราะว่ามันเป็นเดือนปลายเดือนมีนามันจะต้นเมษา
ครับ
ตอนนั้นมันกำลังว่างไข่หลาย แต่ว่ามันออกเป็นหวกแล้ว
ครับ
ประมาณ5 มื้อนี่ล่ะ
ครับ
ฝนใหญ่มากบัดนี้หวกแม่ก็นอกน้ำมันจะเต็มน้ำเต็มอันนี้เลยขึ้นมาสูงแห้งนะ
โอ้ ครับ อ๋อ
บัดนี้ก็มาพออี
ครับ
กตอนเมษาวันที่เท่าไดแม่ลงไว้อยู่แต่แม่จำไม่ได้
ครับ
มาพออีกเดือนเมษาออกไข่ ผู้เต็ม แม่ข้ายุงตอนเช้าบ่ได้มาเอาจับแม่มันออก
ครับ
มันก็กินไข่มัน
โอ
ตอนนั้นก็บ่ได้อีก
้ ครับ
จังว่ามาได้เที่ยวรุ่นนี่มันจะได้ส่วนหน่อย
มันจะ
มัน
ปลายแล้วมันบ่ครับ
แมนมันอันปลายปีแล้วมันจะเลิกบ้างไข่แล้ว
โอ้ตอนนี้อีแม่มีพ่อแม่พันธุ์จักประมาณจักคู่ครับ
นี่บ่
ครับ
มันจะเป็น100 กว่าเด้ทั้งผู้ทั้งแม่นี่
ร้อย โอ้ร้อยกว่าเลย
เพราะว่าถ้าเฮาลงไปบ่อ20 40คู่นี่มันจะเดืออยู่นี่นี่หลาย
ครับ
มันจะเป็นร้อยนั่นล่ะ เป็นร้อย
ครับ มันเป็นกบสายพันธุ์หยังครับแม่นี่
สายพันธุ์พื้นบ้านเด้มันจะหนาแหลม
โอ้หน้าแหลมบ่ครับ
เออนะ
โอ้
มันจะเป็นหนาแหลมมันจะบ่เป็นไอ้คือกบพวกที่เขาเลี้ยงอยู่ตลาดมันจะเป็นโตเหลืองหนาปุ่มโตเหลืองเหลืองหดตุยูตุยีแม่นบ่
ครับ
อันนี้ของเฮานี่ขนาดว่ามันโตปานนี้มันยังบ่หดเด้
ครับ
ถ้าคือของเขาน่ะมันจะเป็นหนังหดเฮาสิฮู้ได้ว่ากบเลี้ยง
ครับ ครับ
โตของแม่นี่มันจะบ่หลังหดถ้ามันเป็นโตหน่อยมันจะเป็นหนาแหลมๆโตธรรมดาคือกบบ้านแม่นคือกบบ้านคือกบนาเฮา
คือกบนา คือกบนาเฮาเลย ครับผมโอ
จ้า
้
นี่ตัวเมียมันจะตัวใหญ่กว่า
ปีนี้บ่ค่อยประสบความสำเร็จปานใดเนาะครับสันแม่เนาะ
แม่นมันฝนแห้ง
โอ้สภาวะเฮาบ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นแม่นแม่ก็ยากเนาะบ่
สภาพ อากาศก็บ่ได้
ได้ดูแลเพิ่นเท่าไหร่นะ
ครับ
น้ำก็ยังบ่ทันเปิดออก
มีแต่ตัวงามๆอีหลีครับพี่น้องครับ
เออตัวนี้ตัวเมียตัวใหญ่นี่
โอ้นี่ครับ
จะเป็นตัวเมีย
เป็นตาอ่อนซ้อนแห่งแม่พันธุ์ก็มี โอ้นี่ครับพี่น้อง เป็นพื้นที่ที่เริ่มเฮ็ดเกษตรเนาะแม่เนาะอยู่นี่
จ้าเริ่มปีที่แล้ว
เริ่มปีที่แล้วโอ
เออ้
ลงบักพร้าวจักต้นละแม่ตอนนี้
บักพร้าวนี่50
50ต้น
นี่บักนี่กล้วยหอมมาจากโคราชลูกเขยเอามาให้แถวนี่
โอ้ครับ
หอมปทุม
หอมปทุม
จ้าบักพร้าวก็ลูกเขยเอามาให้บ้านแพ้วพันบ้านแพ้วเพิ่น
ครับ ครับ ลงจักต้นละแม่ตอนนี้
<laughs> บักพร้าวบ่
ครับ
บักพร้าว50
50ต้น
กล้วยนี่ก็หลายอยู่
ระยะห่างลง ปลูกห่างทีส่ำใดครับแม่
นี่แม่3 เมตรเด้นี่
3 เมตร
จ้า
แต่ละอย่าง3 เมตรเนาะครับเนาะ
จ้า3 เมตร
โอ้
ถ้าเฮามีต้นพร้าวเฮามาสับนี่คิดว่าโครงการแม่เนาะ
ครับ
แม่จะเอาพร้าวมาลงนี้
ครับ
ตัวนั้นแม่ก็เอาไว้ริมทั้งนั้นตัวนี้จะเอาลงกลางต้นอันกล้วย
เฮาสิสับกลางเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้โหบักพริกก็มีกินตัวครับนี่
บักพริกก็มี <laughs>
<laughs>
ว่าแต่กินแล้วแต่กี้แม่ก็ขายบักพริกนำคูสานี่ล่ะ
โอ้เป็นรายได้เสริมขึ้นมาอีกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตัวนี้ก็คือที่เฮาเพาะได้ ที่เหลือเนาะแม่เนาะ
จ้านี่ม้วนเอาแยกออกมาแล้วนี่ตัวน้อยมันนั่นเองตัวจำ
ครับ
มันน้ำหลายมันบ่ค่อยเห็น
ครับผม
ถ้าน้ำลดลงมันก็จะมานำอยู่น้ำฟังมันนี่ละ ฟังสะหน่อยนี่ละ
ก็คือเฮาบ่ต้องง้อแบบว่าขายเป็นตัวเลยเฮามาผลิตเป็นอาหารให้
แม่นเป็นอาหาร <laughs> จ้าเฮ็ดไปขาย
พร้อมกินเลย โอ้ดีแฮงครับพี่น้องครับ นี่ครับ
มัน ถ้าส่วนมากถ้ามันหลายเฮาก็ไปขายกิโลนำ
ก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะแม่เนาะ
ว่า จ้า
แต่หลักๆก็จะขายเป็นอันนี้เลย
นี่ นี่ตัวน้อยมันนี่ตัวน้อยมัน
ตัวน้อยมันก็มี
จ้า นี่มันจะเป็นหวกอยู่นั่น
ครับ
นั่น
โอ้ หลายปานใดครับอยู่นี่ครับแม่
มันจะเป็น อยู่นี่ก็บ่ได้อันนี้เลยบ่ได้ฮู้เลยว่ามันสิหลายปานใด
อ๋อครับ กำลังกัดหางเนาะแม่เนาะ
กำลังเป็นตัวน้อยกัดหางแล้ว
อู้ขนาดกัดหางมันก็ตัวบักใหญ่ตัวครับเนี่ยซ้ำนิ้วโป้มือก็มีไหม <laughs> กำลังกัดหาง
<laughs>
โอ้
นี่เด้ม้วนหนึ่ง
ครับ
นั่งจะกดจะเกียดอยู่นั่นไปถ่ายเอา
ครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้นี่ก็สิเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเนาะแม่เนาะรุ่นกำลังใหญ่ครับพี่น้อง
จ้า
นี่ครับโอ้ตัวงามแห่งเนาะครับเนาะ
จ้า
เบิ่งดีครับพี่น้อง กำลังตัวงามเลยโอ้เลี้ยงแบบนี้ก็บ่ต้องเปลี่ยนน้ำเนาะแม่เนาะ
บ่ต้องเปลี่ยนน้ำลูก ถ้าน้ำมันบกถ้าฝนบ่มากก็คือสูบออกแล้วก็เปิดน้ำคลองใส่นี่น้ำอัน
โอ้ ครับ
สมืดใส่
อ๋อใส่น้ำซัมเมอร์
จ้า
อยู่ในสวนเราเป็นหลัก
มีน้ำมีปั่นน้ำมาใส่แต่ว่านี่มันน้ำขึ้นอยู่เรื่อยมันก็เลยบ่ได้เปลี่ยน
ครับ อีกอย่างหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้นี่ครับพี่น้อง
นี่แต่มันน้ำหลายนี่ละจังว่ามันเฮ็ดให้ กบเฮานอกกบเฮาเสียไป
ปีนี้ฝนมันดีเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่น
<laughs> ฝนมาตั้งหัวปีแห้งครับพี่น้อง
เฮากะบ่ถือว่ามันจะน้ำมาซ้ำใดเนาะ
ครับ
นี่ก็บ่
สินค้าทุกอย่างที่อีแม่เฮ็ดนี่ครับ
มันก็บ่กบใหญ่
ครับเอาไปผลิต ขึ้นมาก็ขายเองเลย
จ้า
แปรรูปโอ้กบใหญ่เพิ่นก็มีเด้อครับพี่น้อง
<laughs>
โอ้อยู่แบบธรรมชาติเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
สนอยู่น้ำปลาน้ำหยัง
อยู่แบบธรรมชาตินั่นล่ะ
โอ้เวลาเราไปเฮ็ดอาหารมันก็เป็นตะกินที่ทางแม่
แม่น มันบ่ค่อยได้ใส่หัวอาหารแห้ง
มีแต่ถ้าเป็นล้อมจังซี่ก็คือเป็นพวกกบบ่ครับแม่
จ้า นี่ปลานิ่นเพิ่นนี่ปลานิ่นพวกบ่อม้วนนี่แม่นปลานิ่น
โอ้ ครับ
นั่น ดินอยู่ในน้ำ
โอ้นี่คือปลานิ่นปลานิ่นที่เราไปเฮ็ดอาหารที่ครัวบางหันนี่บ่ครับแม่
จ้า แม่น นี่ล่ะปลานิ่นนี่บักพร้าว้ของแม่นี่
โอ ครับ
ลูกเคยว่า3 ปีได้ขายแม่นบ่
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันจะเป็นพันธุ์ของเขา คือถ้าเฮาเพี้ยนได้เฮ็ดถูกสูตรเขามันก็ได้ขายจริงอะนะ
ครับผม
3 ปี
โอ้เบิ่งแต่เครือกล้วยอีแม่บ่คือ
นี่กล้วยไอ้กล้วยน้ำหอม
โอ้หอมทองนี่บ่ครับ
หอมปทุมหอมทองนี่ละ
โอ้เบิ่งดิครับโอ้คืองามแท้ครับแม่
เขาจะต้องใส่ถุงห่อแต่ว่าแม่บ่ทันมีเวลาสิไปซื้อถุงมาห่อ
เนาะ ครับก็เอาแบบธรรมชาตินี้เนาะแม่เนาะ
แบบธรรมชาติสักก่อน
โอ้งามทุกเครือเลยนะครับพี่น้องครับ
นี่เดี๋ยวแม่ก็จะขยายพันธุ์มันออก
โอ
ให้มัน้เต็มทั้งนั้นนะ
เนาะ ครับโอ้เนาะ
แล้วก็ล้านหน้าบ้านนั่น
เนาะงามแฮงเนาะแม่เนาะอวบแฮงใหญ่
เขา ซื้อเขามันแค่นี้
ครับ
เขาก็จะตัดนี่ออกเขาใส่ถุงใส่ส่งมาให้ทางเคอรี่
<laughs> อีแม่บ่ขายนำบ่ครับ
สั่ง มา แม่ว่าท่านพ่อได้ย้ายนะแม่ได้ย้ายแล้ว
อ๋อให้พ่อก่อนเนาะครับเนาะ
จ้า แม่ย้ายออกสักก่อนจะมาขาย
ปลานิ่นที่แรกเริ่มเอามาเลี้ยงนี่หลายปานใดครับแม่ที่อยู่ในคลองนี่แม่
ถุงเดียวเลี้ยงอยู่คลองใหญ่พุ่นบานี้พอสูบน้ำก็แยกออกจากปลาดุกมาลงนี่เป็นแม่พันธุ์มัน
อ๋อมันก็จะออกลูกทุกปีเลยบ่ครับ
แม่น
ออกลูกตลอดทั้งปี
ออกลูกตลอด
ตัวใหญ่เขาก็จับไปทำอาหารแล้วก็
<laughs> กระเดือกเอา
ครับก็เลือกเอาตัวใหญ่มัน
จ้า
ลูกมันก็ปล่อยให้ใหญ่ปีต่อไปเขาก็ได้จับอีก
จ้าแม่น
โอ้ดีเนาะแม่เนาะเนี่ยแบบนี้เนาะ ก็มีรายได้หมุนเวียนเข้ามา โอ้
เดี๋ยวบักพร้าวแม่ก็ใหญ่เด้อเดี๋ยวจังมาอีก
แม่ ครับ ครับผม
เดี๋ยวแม่จะเฮ็ดไว้ให้ส้มนี่เด้เครือหนึ่งกล้วยหุ่นเครือหนึ่ง้
อ่ะ ครับ โอ
หลายเครือแล้ว
งามแฮงครับพี่น้อง อ่ะ
น้ำว้านั่น น้ำว้าน่ะมันจะ10 เครือ
เออ ครับ
10กว่าเครือมี
ครับผม
10 10กว่าหวีมีน่ะนะ
ครับครับ
นี่กล้วยหอมนี่มันจะส่วนมากมันจะถึงจะเกต
อืม
ก็8หวีนี่มันก็หนักแล้วต้นมันนี่เอาบ่อยู่แล้ว
ครับ แม่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังครับเฮ็ดสวนจั่งซี้ครับแม่
แม่ก็ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดาเลย
โอ้บ่ได้ใส่เคมีหยังบ่ครับ
บ่
โอ
ก็ปุ๋ยคอก้มาใส่อันนี้ก็คือปุ๋ยคอกเป็ดของแม่น่ะนะ
ดีแฮงครับ เลี้ยงเป็ดนำ
เลี้ยงเป็ดนำแล้วก็เอา
เลี้ยงสัตว์หลากหลายเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
แม่ก็เอาขี้เป็ดขี้หยังมาห้อยถ้ามีเวลาก็มาใส่
ครับ
แต่ว่ามันก็ใส่นี่ละใส่เพิ่งใส่นี่ละเพราะว่าเฮาบ่มีเวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวเนาะ
ครับโอ้เฮ็ดมันเฮาไปขายแต่ช่วงใดครับแม่กับข้าว
3 โมง
3 โมง
จ้า
อืม
3 โมงก็ออกจากบ้านไปขาย
ครับผม อ่ะแม่ครับมีหยังจะ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาสิสนใจอยากเฮ็ดเกษตรนะครับแม่ครับ ดีจั่งใดครับแม่
มันก็ดีหลายอย่างอยู่
ครับ
เพราะว่าเฮาก็อยู่กับพื้นที่ของเฮาเฮาก็เฮ็ดขายเองนะเพราะว่าแม่นั่นบ่มีพ่อบ้านแม่ก็เฮ็ดอยู่ซ้ำนี่ก็เฮ็ดได้
อืม ครับ
ก็คิดว่าทุกคนก็สิเฮ็ดได้
ครับ
เพราะว่ามันเป็น งานเกษตรง่ายๆเนาะเฮ็ดกับไร่กับนานาเฮาก็ได้เฮ็ดสวนเฮาก็ได้เฮ็ดปลาเฮาก็ได้เลี้ยงจังซั่นนะ
ครับ อืม
แม่ว่า ก็พอเฮ็ดอยู่
ครับ
จ้ะ
สุ
ถ้าถึงกับว่าเฮาบ่ได้ขายกับเขาเฮาก็ไปส่งเขาตลาดก็ได้นะ
อืม ครับ
จ้ะ
ซุมื้อนี้มีความสุขบ่ครับแม่
จ้าแม่พอใจอยู่จังซี่
อืมพออยู่พอกิน
จ้ะ พออยู่พอกิน
ครับผม
ลูกจะให้ไปอยู่นำโคราชนำแม่ก็ยังบ่ไปเด้
อ่า
เขาก็เฮ็ดงานเขาก็ไปอยู่เฉยๆนั่นล่ะแต่ว่าแม่ก็มักเฮ็ดเกษตร
อืมอยู่ซื่อๆบ่ได้
<laughs> อยู่ซื่อๆบ่ได้
<laughs> ต้องมีแนวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
<laughs> จ้ามันสบายใจดี
มันเป็นครับมันเป็นความสุขเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่า บัดนี้แม่ครับ ถ้าคนสิเฮ็ดนี่ต้องเริ่มต้นจั่งใดครับแม่
เฮาเริ่มต้นแรกเฮาต้องมีบ่อน้ำ
อืมต้องน้ำมาก่อนเลย
จ้า น้ำมาก่อนมีบ่อแล้วก็เฮาก็เฮ็ดคลองเป็นคลองเป็นสระก็ได้เฮาก็ปลูกต้นกล้วยตามคลอง
ครับ ครับ
หรือเฮาจะปลูกต้นกล้วยตามพื้นราบจังซี่เฮาก็ต้องไถกบเขาให้มันเป็น ที่สูงๆกว่าแน่ให้มันมีร่องจักหน่อย
ครับ ครับให้มันเป็นคูขึ้นแล้วก็มีร่อง
ให้มันเป็นคูขึ้นเป็นมีร่องน้ำแล้วก็เวลาฝนมาน้ำมามันก็จะได้ผ่านเฮา
อืม อ๋อมันจะบ่ขังมันจะบ่หงเนาะแม่เนาะ
มันจะบ่ได้ จ้ามันจะบ่ได้ขัง
อ๋อครับ
อันนี้ก็มันพอแต่เฮ็ดได้ปีเดียวเนาะเริ่มปีที่แล้วนี่มันก็ได้ซ้ำนี่
นี่ ครับ อืม ครับ
กล้วยก็เพิ่งออกหน่วยนี่ละ
ครับ รายได้นี่ก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ
จ้า
เราเอาไปขายตลาดแปรรูปเองเลย
จ้าแม่นแม่น จ้า
ขอให้ขายดิบขายดีเด้อครับแม่ครับ
จ้า
ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งหรือว่าจะมาอุดหนุนกับข้าวอีแม่แซ่บๆนะครับเฮ็ดโดยฝีมือเจ้าของก็สามารถมาได้
ตลาดนาซวงประชารัฐ
นาซวง ประชารัฐ
ตอนแลง
ครับ ตอนแลงเด้อครับเด้อ
จ้า
เลิกนี่ก็ประมาณทุ่มกว่าพุ้นเนาะแม่เนาะ
ทุ่มกว่า
สามารถไปได้เด้อครับเด้อ
เข้าตลาดก็ 3 โมงแลง
ครับ
จ้า
เดี๋ยวบ่าวสนามจะขอเบอร์โทรอีแม่เพิ่นขึ้นไปให้นะครับ เพื่อผู้ใดอยากโทรมาสั่งไว้ก่อนก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
<laughs> ครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวสลามก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามให้กำลังใจด้วยครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณอีแม่อีกทีหนึ่งครับผม
จ้า
สวัสดีครับ
จ้า